โอ้ แล้วต้นเขียวๆนี่แหละที่จะมี นางรม แต่วันนี้อากาศเย็น ก็จะเดินพาเดินดูเฉยๆว่าจะเจออะไรบ้างอะค่ะ ไม่น่าเชื่อว่านิวยอร์กซิตี้จะมีป่าใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยแหละค่ะดีใจหลายมาเห็นป่าใหม่ในนิวยอร์กซิตี้ ไม่น้อยๆนะ โอ้ยดีใจ มีทั้งขอนมีทั้งกกไม้ ดีใจหลาย ดีใจเด้ มันเป็นป่าน้อยๆค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่มากที่สุดบ่มีหมี เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาใหม่มื้ออื่นมาแต่เช้าๆค่ะ อันนี้มาสวยแล้วมาฮอดนี่ก็เกือบบ่าย 3แล้วเด้ค่ะ เสียงหยังน้อบาดนี่ เสียงนกอีหยังเนาะ เอ๊ะแปลกอีกแล้วเด้อค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้หนองน้ำนำ ทำเลใกล้หนองน้ำแบบนี้ส่วนมากจะมี เห็ดนางรมนะคะ แต่ว่าช่วงยามร้อนนะคะตามพื้นเนี่ยจะต้องมีพวกเห็ดตามพื้นแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ช่วงเนี่ยจะ ต้องเหลียวเบิ่งหาพวกเห็ดนางรมนะคะ ส่วนเห็ดยาพวกเห็ดยาฆ่าเชื้อ Birch Polypore น่ะ บ่ต้องเหลียวเบิ่งเลยค่ะเพราะว่าบ่มีต้นเบิร์ชซึ่งต้นอันนี้นี่คิดว่าเป็นต้นเชอร์รี่นะคะเนี่ย ซึ่งเชอร์รี่นี่คันมีชากาขึ้น เขาบอกว่าบ่ให้เก็บที่เคยเว้าให้ฟังนะคะ ว่ามีสารพิษแล้วที่นอนอยู่นี่ก็คิดว่าเป็นเชอร์รี่เด้อค่ะ คุณน่ะน้ำในหนองนั่นก็เป็นน้ำแข็งล่ะค่ะ ว่างหันมีคนหนึ่งเอาหมามาย่างผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเอาหมามาย่าง มันยังบ่ทันเห็น แต่โอ้เห็นอีหยังนอนั่นค่ะ โอ้ใบไม้ โอ้ อันนี้ต้นโอ๊กค่ะ โอ๊ก เนี่ยเบิร์ชบ่มีเลย คันเบิร์ชเนี่ยจะเหลียวเห็นเป็นสีขาวเนี่ยคันมีพวก ตระกูลพี่น้องกับหางไก่งวงสิแสดงว่าป่าอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ อากาศเย็นแบบนี้พวกกระรอกก็อยู่ในโพรง บ่ออกมาค่ะเมืองนี้จะเป็นเมืองที่คนอยู่หลาย หลายชาติหลายภาษาเลยค่ะ มันบ่คือป่าที่ไปดูๆนะคะป่าที่ไปดูๆคนบ่เก็บ อิหยังเนาะนี่ค่ะ เห็นซากอันนี้ รู้สึกจะเป็น Chicken of the Wood แม่นอีหลีค่ะ Chicken of the Wood อีหลี เนี่ยค่ะ ซากเพิ่นน่ะ โอ้ อันนี้ ว้า อันนี้แม่นหูหนูบ่นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำลองเบิ่ง เป็นขอนมรกตอยู่ค่ะ เนี่ยน่ะ อันขอนนี่เป็นขอนเห็ดที่นางรมมักเกิดเด้ สีเขียวเนี่ยค่ะ นิวยอร์กซิตี้นี่จะมีหลินจือหลาย อิหยังนั่นน่ะ เป็นโพรง นั่นน่ะค่ะ เป็นฮอยโกยขึ้นมา นี่เด้ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ล่ะ เว้าบ่ทันขาดคำน่ะ ว้าย หลินจือ นี่ค่ะ หลินจือดอกหนึ่งนี่ นี่ค่ะ แล้วก็นี่หม่องนี้อีกดอกหนึ่งนี่ นี่ นั่น เห็นบ่ล่ะ เว้าบ่ทันขาดคำ เอาไปบ่นอ มื้ออื่นค่อยมาเอาค่ะ มื้อนี้จะยังบ่เอาไป ว้าย นิวยอร์กซิตี้นี่หลินจือจะบ่ถือว่าหลายหลายค่ะ แต่ว่ามี นี่ สองดอกแล้วค่ะ เบิ่งอีกก่อน หามีอยู่เหง้านั่น มื้อนั้นน่ะ พ้อน่ะย่างจั่งซี้ล่ะค่ะ พ้อแล้วพอไปเบิ่งอยู่ตรงโคน ตาเหลืองนั่งคือลืออยู่ค่ะ <laughs> เปิดเลยนั่นแหล้ว เบิ่งเหง้านี่ก่อนค่ะ หามีหลินจือ ต้องเบิ่งให้ดีเติบนะคะ ถึงจะเห็น มื้ออื่นเดี๋ยวมาใหม่ บ่มีโพรง บ่มีโพรงค่ะ เดี๋ยวย่างเบิ่งอีกจักหน่อย ว้าย ดีใจเห็นหลินจือค่ะ นี่ ยังบ่เน่าเด้อค่ะ เห็นนะ ยังบ่เน่านะ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ก็ยังบ่เน่าค่ะ ขม ขมแท้หลินจือแบบนี้ พอดีมาถึงค่ำแล้วก็เลยบ่มีเวลาค่ะ หางไก่งวงนี่ข้างหลังต้องเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ต้องบ่เป็นกลีบ จะมีอยู่สีรุ้งก็มี ที่เคยลงคลิปให้เบิ่งนะคะ เป็นสีรุ้ง เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็เป็นสีเทา แล้วก็เป็นสีเทาออกน้ำเงิน นั่นล่ะค่ะ นี่ลักษณะหางไก่งวง อุ้ย ยังดอกอ่อนๆ อยู่ค่ะ หลายอยู่นะ ดอกน้อยๆอยู่ ส่วนอันนี้เพิ่นมาขอเกิดนำ อันนี้บ่แม่นนะคะนี่ เพราะว่าข้างหลังจะเป็นกลีบน่ะ นั่นเห็นบ่คะนี่ ข้างหลังเป็นกลีบ อันนี้บ่แม่น นั่นค่ะ ตอนแรกนึกว่าคน เห็นบ่คะน่ะ ว่าไงกวาง พุ้น แล่นไปละค่ะ เพิ่นพากันมานอนอยู่เลาะนี่กวางนั่นน่ะ นั่น นั่น แล่นไปละค่ะ สีดำดำ เอ๊ะ กวางคือสีดำดำ ว่าไง โอ้ สามสี่โตเด้อค่ะ เขาห้ามล่าเด้อค่ะ ในนี่ล่าบ่ได้นะคะ ว่าไง เพิ่นใส่ละ นั่น นั่น เออ เพิ่นบ่ย้านเด้อค่ะ โอ้ยเนาะ คือหนามกุหลาบอยู่ทางพุ้น นั่น นั่น เออ สามโต แล่นไปแล้วอีก แล่นลงค้อยไปแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ โอ้ หม่องนอนเพิ่นน่ะ นั่น <laughs> ว่าไงกวาง เป็นสีดำ คือสีเข้มจังซี่เนาะ กวางพุ้นน่ะ เพิ่นแนม นี่ เพิ่นแนมเบิ่งค่ะ โอ้ เพิ่นน่ะ เออ พากันมานอนนี่ คันแม่นอยู่หม่องป่าที่ไปเก็บดูๆค่ะ มีเห็บนะคะ เห็บกวางนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สามโต <laughs> สามโต มีเห็บกวาง เห็บกวางนี่บางคนนี่แพ้เลยเด้อค่ะ อันตรายคือหยังนี่เห็บกวางน่ะ เออ พุ้นน่ะ เพิ่นพากันลงหม่องพุ้นล่ะ ตัวหนึ่งดำดำ เห็นบ่คะน่ะ นั่นน่ะ ดำดำ พามาหาเห็ด พันว่าพ้อกวาง นั่น นั่น ดำดำ พุ้นน่ะ เพิ่นย่างอยู่ กวางไปหากวาง พาไปเห็น ไปพ้อเห็ด นั่น สีเข้มเข้ม ชื้นชื่นค่ะ ในป่าเนี่ย ยังบ่ทันเห็นนางรมจักดอกอยู่ แล่นดงดง สีกวางกับสีขอนไม้คือกันค่ะ นี่นะ ว่าย้านคนเด้ล่ะ โพงเข้าไปสงสัยเป็นโพงของกระรอก เดี๋ยวมานึกว่าแม่นนางรม คันเป็น Chicken of the Wood ค่ะ เป็นซาก Chicken of the Wood ขึ้นอยู่ขอนโอ๊กเนี่ยค่ะ ที่เป็นสีส้มๆ แต่ว่าที่เป็นสีซีดเนี่ยค่ะ เพราะว่าอากาศเย็น และอีกอย่างหนึ่งเห็ดเฒ่าแล้วค่ะ กวาง กวางขึ้นไปอยู่เทิงพุ้น เทิงโคกพุ้นค่ะ ใส่นี่ล่ะเห็ดเจลลี่นะคะ เนี่ยเพิ่นแห้งแบบนี้ เดี๋ยวจะเก็บไปแล้วจะเอาไปแช่น้ำ แห้งแบบนี้มันก็เลยเหลียวบ่เห็น มาที่ป่าแห่งใหม่อีกค่ะ นี่ไงคะ เห็ดหูหนู เห็ดเจลลี่น่ะ อากาศเย็นหดหมดแบบนี้เลย หดจนถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็นเลยค่ะ เนี่ย คิดว่า ไหนลองดูสิ เผื่อใช่อิโนกิค่ะ เอ๊ะ ดูลักษณะแล้ว โห คงไม่ใช่แล้วแหละ คงไม่ใช่แล้วค่ะ เนี่ยแข็ง นั่นนะคะ เป็นเห็ด ไม่แน่ใจว่าที่ลืมชื่อละ อะไรครับครับนะ ลืมชื่อแล้วอะ อะไรแคปแคปแคปเนี่ยค่ะ อะไรเนาะ นี่ แล้วก็มีรอยแมลงกินนะ เนี่ยค่ะ ดูสิความจำ เขาจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยยังมีดอกเล็กอยู่ เนี่ยยัง โห หลงดีใจ นี่ตรงนี้อีกค่ะ นั่นน่ะ ดูขา ขา ดูสิ นึกชื่อไม่ออกค่ะ แล้วจะเดินสิย่างไปเอาหลินจือที่พ้อมื้อวานแล้วตรงขอนนั่นจะมีเห็ดหูหนูนำนะคะ ลืมเลย นึกบ่ออกเลย ย่างบ่ฮอดเลยค่ะ อิหยังน้อเนี่ย ลืมชื่อนะคะ คล้ายกับว่าเป็นเห็ดที่กินได้ แต่ว่ายังบ่แน่ใจเด้อค่ะ เพียงแต่บอกว่าคล้ายซื่อๆเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เคยเว้าให้ฟังอยู่คลิปใดบุ เฮ้ย ความจำ ขายาว เนี่ยค่ะ ขายาวแล้วก็เบิ่งดอก กลีบดอกบ่ดำนะคะ เนี่ย กลีบดอกก็บ่ดำ ซึ่งเห็ดที่บอกเนี่ย เขาจะเป็น ใต้ดอกเขาจะเป็นสีน้ำตาลม่วง เห็ดที่เว้านะคะ แล้วอยู่ในข่ายเห็ดกินได้ ลืมชื่อซ้ำค่ะ เห็ดยาค่ะ นั่นล่ะ เบิ่งนั่นก็เป็นโพรงเด้อค่ะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดยาที่นั่นนะคะ แต่จะบ่เอาไป บ่มีหม่องเมี้ยนแล้ว แต่ว่ามันสิจำได้บ่ว่านั่นเถาะ เที่ยวหน้าที่มานะคะ ตอนจั่งซี้ว่าจำได้นะ พอมาแล้วจำบ่ได้ นี่ค่ะ ให้เพิ่นเอาไว้ให้เพิ่นดอกใหญ่ๆ ไอ้หลินจือเน่าซ้ำค่ะ โอ้ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ หลายดอกอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันเข้าไปบ่ได้ เป็นน้ำค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำค่ะ นั่น เน่าซ้ำค่ะ ก็ต้องเอาค่ะ เป็นหยังเหี่ยลงจั่งซี้บุนี่ พุ้นน่ะค่ะ เหี่ยลงตั้งแต่ยามใดบุ ต้องเอาไปล่ะค่ะ คันซั้นวางหงายอยู่นี่เน่า อุตส่าห์ว่าจะบ่เก็บ บ่แม่นดอกนี่นะคะ ดอกนี่ยังอยู่นี่ นี่ ไอ้ดอกที่ว่าไว้ให้ใหญ่ยังอยู่นี่อยู่ค่ะ หมายถึงว่าแห้งปานข้าวโป่งนะคะ แกะนี่แตกเลยเด้อค่ะ บางดอก นี่ล่ะค่ะ ความเย็น เห็ดพวกเนี่ยจะบ่ทน แต่คันฝนตกลงมาบานเลยเด้อค่ะ แบบเนี่ย คือจากเห็ดหูหนูที่ว่าแห้งหดจนติดกิ่งไม้แทบมองไม่เห็นนะคะ เอามาลองเก็บมาแช่น้ำ หยิบมือเดียวนะคะ แช่น้ำแล้วพองตัวออกมาตั้งมากกว่า 10 เท่า เนี่ยค่ะ มีหนองน้ำ แล้วก็มีขอน ซึ่งลักษณะแบบเนี้ยเหมาะมากเลย ที่จะมีนางรมกับอิโนกิค่ะ เนี่ยที่อยู่ตามโคนต้นไม้เนี่ย กวางคงกินหมด ถ้าว่ากวางกินทำไมไม่มีซาก น่ะ ยังมีคนอวดดีนะ นะคะ อวดดีไปเหยียบที่น้ำแข็งให้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ น่ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว นั่นนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย หลินจือขาวค่ะ บ่อยากได้แล้วเพราะว่าหลายแล้วค่ะ หลินจือขาวทั้งนั้น